ด่วนงานเข้าฝนกระหน่ำวันแข่งบอลโลกนัดสุดท้ายชี้ชะตาฟุตบอลทีมชาติไทยแต่ข่าวดีช้างศึกคราวนี้เปิดบ้านฟูลทีมรับลอดช่องสิงคโปร์อยู่ที่อิชิอิแล้วไร้ตัวเจ็บติดโทษแบนจัดใครลงดีขณะที่นักเตะทีมชาติจีนเจอข่าวร้ายสวนทางทีมชาติไทยบาดเจ็บเพิ่มหลายคนก่อนถึงศึกแห่งความตายในกรุงโซลเปลี่ยนทีมใหม่ยกชุดคาดว่าศึกครั้งนี้ไม่รอดแน่ๆในขณะที่สื่อกิมจิฟันธงจีนเยือนกรุงโซลครั้งนี้ FIFA ก็ไม่ช่วยร้องเตรียมเจอแรงกดดัน 60,000 คนทั้งหมดนี้ติดตามไม่ได้แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารนะครับทีมชาติไทยของเราตอนนี้นะครับต้องบอกว่านัดสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนฮะทิ้งไพ่ทุกใบออกมาให้หมดหงายการ์ดออกมาให้หมดเลยนะครับตอนนี้มาซาทาดะอิชิอิอยู่ที่เฮดโค้ชทีมชาติไทยแล้วครับว่าเราจะเลือกเล่นแผนแบบไหนเราจะหงายการ์ดแบบไหนนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกครับว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยเป้าหมายก็คือชนะแล้วชนะให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับทุกท่านครับต้องบอกเลยครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็ล่าสุดได้ข่าวดีจริงๆนะครับว่าทุกคนเนี่ยเพียบพร้อมสมบูรณ์เต็มที่นะครับโดยวันอังคารนี้อิชิอิอยากจะใช้ใครนะครับผู้เล่นที่สมบูรณ์นะครับใช้ได้หมดทุกคนนะครับเพราะว่ามีรายงานว่าทุกคนฟิตพร้อมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาพร้อมหมดแต่ว่าอิชิอิก็ได้เปิดเผยไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่สำคัญจะอยู่ใน23คนแต่ขอดูอีกทีหนึ่งว่าใช้หรือไม่ใช้นะครับคือเอางี้ดีกว่าแฟนบอลชาวไทยอยากให้ใช้ตัวจริงหรืออย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากเห็นฟูลทีมแบบชนิดที่ว่าหวดใส่ไปเลยยิงลอดช่องกระจายนะครับเพราะว่าทางด้านของเกาหลีกับจีนเนี่ยนะครับเราจะรู้ผลก่อนเกมจะเริ่มขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเล่น6โมงเราเล่นทุ่มครึ่งนะครับอย่างน้อยๆก็เกือบจบแล้วเราจะลงสนามไปพร้อมนะครับกับความมั่นอกมั่นใจถ้าหากว่าจีนเนี่ยแพ้ทีมชาติเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องยิงเท่าไหร่เล่นยังไงเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็อยู่ที่อิชิอิเช่นเดียวกันนะครับก็ไปเลือกเอานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากเรื่องของโทษแบนเนี่ยปฏิวัติคำไหมก็เล่นได้นะครับต้องไปดูอาการบาดเจ็บแต่เห็นบอกว่าจะพอไหวนะครับสุพนันบุรีรัตน์มีใบเหลืองติดแต่ว่าสามารถเล่นได้นะครับแต่ส่วนคนที่เจ็บอยู่แล้วที่มีใบเหลืองก็จะมีนิโคลัสพันษานะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยที่ยังมีใบเหลืองติดอยู่ก็เล่นได้หมดนะครับก็คือสุพันธ์สุภโชคนะครับวีระเทพสุภชัยใจเด็ดนะครับก็คือ8คนที่ได้รับใบเหลืองจาก5เกมที่ผ่านมาและรักษาเนื้อรักษาตัวได้ดีเนี่ยนะครับก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่มันไปติดอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เรื่องลงสนามมันเราไม่กลัว นะครับแต่เราไม่ค่อยชอบฝนอ่ะต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าหากว่าเจอฝนเนี่ยแหมมันก็ต้องบอกว่าเล่นพื้นแห้งๆดีกว่านะครับต่อบอล passing อะไรให้แบบมันได้ดั่งใจดีกว่าที่ฝนตกเทกระหน่ำลงมาเนี่ยมันเล่นยากนะครับแล้วยิ่งบ้านเราเนี่ยมันตกไม่ได้ตกธรรมดามันตกแบบโอ้โหเล่นยากสุดๆเลยนะครับกรมอุตุครับเตือนเลยนะครับเขาออกโรงเตือนวันที่ 11 นะครับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองตกหนักโอ้โหใช้คำนี้ก็ตกใจเลยครับ 40-60% เยอะนะแล้วถ้ามันเป็นฝั่งมากอะ60อะของพื้นที่นะเขาบอกงี้นะครับอิทธิพลจากร่องมรสุมและความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยน่ากลัวนะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมันกำลังพาดผ่านตรงนั้นพอดีช่วงนั้นพอดีนะครับแล้วมันจะมีเกมสำคัญเนี่ยไม่รู้ทุกท่านคิดเห็นอย่างเดียวกันหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันจะตกมันก็จะมาตกอะไรกันวันนั้นนะครับก็ไม่อยากให้ตกอยากจะแบบให้แบบมันดีที่สุดไปเลยเนี่ยนะครับอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับทำให้ดีที่สุดแต่ตอนนี้เรารู้แล้วไงว่ามันมีความเสี่ยงที่มันจะตกแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับให้เต็มที่นะครับซึ่งไม่ใช่แค่นักฟุตบอลที่ต้องเตรียมตัวแฟนๆใครจะไปดูเอาชุดกันน้ำไปด้วยนะไอ้ผ้ากันน้ำชุดกันน้ำเนี่ยนะฮะล่มเริ่มอะไรเนี่ยเอาไปให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ดูแล้วเนี่ยไม่น่ารอดไม่น่ารอดถ้าหากว่าไม่ตกก็โชคดีไปนะครับส่วนประเด็นที่บอกว่าทีมชาติจีนเนี่ยจะขอเลื่อนเวลาเตะมาเตะพร้อมกันเนี่ยก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าโปรแกรมนัดสุดท้ายคู่ระหว่างเกาหลีใต้และไทยกับสิงคโปร์เนี่ยนะครับเกาหลีใต้จีนเนี่ยในวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยนะครับจะไม่สามารถเลื่อนได้เหตุผลเพราะปัญหา time zone ของแต่ละประเทศไม่ตรงกันและรายการนี้ได้มีการทำข้อตกลงไว้แล้วนะครับต้องแจ้งวันและเวลาแข่งขันล่วงหน้า 3 เดือนเกมระหว่างเกาหลีใต้จีนเลยลงแข่งเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยตามเดิมแล้วก็เกมไทยสิงคโปร์แข่งเวลา 19:30 น.ตามโปรแกรมที่วางไว้นั่นเองนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็จะได้รู้ผลอีกคู่ตั้งแต่ก่อนจบครึ่งแรกนั่นเองนะครับหากจีนเกิดแพ้เกาหลีใต้ขึ้นมาแล้วแล้วก็นะฮะทุกอย่างบันเทิงกำลังใจมันมาหมดนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับทางด้านของจีนเนี่ยสวนทางนะต้องบอกว่างี้นะครับนักเตะทีมชาติจีนบางรายมีอาการบาดเจ็บนะครับเพิ่มเติมต้องถอนตัวไปอีกเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหมรสุมมาเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นมรสุมคนเจ็บนะครับทีมชาติจีนที่เสมอกับไทยไปเนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าก็ออกเดินทางไปที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมนะครับไปแข่งกับเกาหลีใต้มิหนำซ้ำยังต้องเจอแรงกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ย 60,000 รายแล้วโค้ชของเกาหลีใต้เขาก็อยากโชว์ฟอร์มอยู่แล้วครับใครจะมันไม่อยากโชว์ฟอร์มครับเล่นต่อหน้าแฟนบอล 60,000 คนที่สำคัญโอ้โหโซเชียลดราม่ากันเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกาหลีใต้ใส่เต็มครับ ก่อนเกมสำคัญนี้เนี่ยวงในก็เปิดเผยมาว่าจีนเนี่ยนะครับซิ่งแงแก่นะฮะหลายคนได้รับบาดเจ็บทั้งหวังต้าเล่ยอารันอย่างเงี้ยจ้างยุนหนิงนะครับหวังจินเท่านะครับจากเกมพบกับไทยคือมีอาการบาดเจ็บเยอะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เจ็บอยู่แล้วหลี่ยวนยี่ถูกแบนนะครับ2นัดจบข่าวไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอู่เล่ยก็จะกลับมานะแต่ก็ต้องดูทั้งหมดทั้งมวลนะว่าพร้อมมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่พร้อมแบ็คขวาก็ไส้ติ่งแตกประตูก็ทำผลงานได้ไม่ดีนะครับมีอาการบาดเจ็บอีกก็ดูว่าจะเลือกใครนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสวนทางทีมชาติไทยไปหมดและมีความกดดันอย่างหนักจนขนาดที่สื่อจีนเนี่ยออกมาระบายนะว่าเกมครั้งนี้มันดูแล้วมีแววที่จะตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบที่2นี้แน่นอนนะครับคือบอกได้เลยครับว่าโอกาสของไทยเนี่ยสื่อจีนเขามองว่าโอกาสไทยดีกว่านะครับแต่สิ่งที่มันดีกว่าเราก็ต้องทำให้ได้ไม่ใช่ว่ามันดีกว่าแล้วทำไม่ได้อันนี้มันก็โทษใครไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับที่เราแล้วแหละนะครับซึ่งหากมาดูต่อนะครับสื่อต่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า FIFA เนี่ยนะครับใช้มาตรการนี้เนี่ยหลังจากการพิจารณาความก้าวหน้าของทีมชาติจีนให้เข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในฟุตบอลโลกนะครับกาตาร์โดยมีมูลค่ารวมเนี่ย 1,400 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 50,000 กว่าล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนของวานด้ากรุ๊ปวีโวไฮเซนโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าเอาเงินมาให้ FIFA เยอะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีการเพิ่มทีมเข้ามาให้กับเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินแต่ก็ไม่วายนะครับว่าทีมชาติจีนเนี่ยด้วยทักษะและฝีเท้าของพวกเขาเนี่ยสื่อญี่ปุ่นก็บอกว่ามันอาจจะไม่สามารถพาพวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายได้ต่อไปเพราะว่าเจอเกาหลีใต้เนี่ยมันโหดมันหนักนะครับและพวกเขาล่าสุดถล่มสิงคโปร์มา 7-0 และต้องการชนะในการเล่นที่บ้านของกรุงโซลเวิลด์คัพสเตเดียมอีกด้วยก็สุดท้ายต้องมารอดูนะครับว่าทีมชาติจีนจะฝ่าความกดดัน 60,000 คนไปได้หรือไม่เพราะว่าตั๋วเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะครับในขณะที่แฟนจีนนะที่มาเยือนเนี่ยมาดู 3,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วอ่ะนี่ก็ว่ากันไปตามนั้นส่วนทีมชาติไทยของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ